เข้าโค้งมาแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับขบวนด่วนที่ 84 นะครับ เข้าโค้งบ้านโป่งมาแล้วนะครับกำลังจะผ่านหลังวัดดอนตูมนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย GEA นะครับ number อะไรเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ มายังด่วนนะครับสำหรับขบวนด่วนที่ 84 นะครับตรังกรุงเทพนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย GEA 4537 นะครับ นี่นะครับผ่านไปแล้วนะครับสำหรับขบวนด่วนที่ 84 นะครับ นี้ทำขบวนโดย GEA 4537 นะครับ ขอฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ